แม่
นี่ ในที่สุดแม่ก็ได้เจอลูกสักที
แม่ นี่ แม่พูดไม่ได้เหรอครับ แม่ไปโดนอะไรมา
พี่นิก แม่พี่จริงๆด้วยเนาะแต่เมื่อกี้เหมือนฉันเห็นว่ามีคนมาส่งแม่พี่ด้วยนะ
แม่ใจเย็นก่อนนะครับแม่ไม่ต้องกลัวนะ นี่ไอซ์ไง ลูกสะใภ้แม่ไงครับแม่จำไม่ได้เหรอ แม่
พี่นิกแม่พี่น่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะดูสิเนื้อตัวมอมแมมมากเลยอะรองเท้าก็ไม่ใส่ เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันพาแม่พี่เนี่ยไปอาบน้ำนะแม่จะได้สบายตัวเนอะ
แม่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวไอจะพาแม่ไปอาบน้ำนะครับ แม่จะได้สบายตัวนะ
ไปค่ะแม่
แม่ไม่ต้องกลัวนะครับ
นั่งลงไป อาบน้ำหน่อยนะ อาบน้ำหน่อย หนาวเหรอ งั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนอุณหภูมิให้
ไอ้มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะพี่นิกคือแม่พี่ค่อนข้างขี้อายอะค่ะไม่ค่อยอยากให้ใครเห็นตัวให้
นิกช่วยแม่ด้วย
อย่าให้ลูกแกรู้เด็ดขาดถ้าลูกแกรู้เมื่อไหร่เนี่ย แกไม่รอดแน่ แล้วอย่าเผลอพูดเรื่องอดีตออกมานะไม่งั้นเนี่ยฉันไม่เอาแกไว้แน่ ได้ยินไหม
แกกำลังจะฆ่าแม่ชัดๆเลย
ที่รัก ผมคิดว่าจะให้แม่มาอยู่กับเราที่นี่ก่อนนะ ดูแล้วแม่น่าจะยังไม่มีที่ไป คุณคิดว่าไงหรอ
นี่ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะพี่นิก แม่พี่เนี่ยดูผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ อย่างวันนี้อะแม่อ้าปากให้ฉันดู แม่ถูกตัดลิ้นน่ะ น่าจะเป็นสาเหตุที่แม่พูดไม่ได้อะพี่
แกคงผ่านอะไรมาเยอะเนาะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะดูแลแม่พี่เอง พี่จะได้ทำงานแบบหายห่วงด้วย
ขอบคุณนะไอซ์ คุณนี่ เป็นลูกสะใภ้ที่ดีมากๆเลยอะ
คือ วันนี้ฉันเหนื่อยแล้วอะฉันขอนอนนะ พรุ่งนี้วินจะมาหาฉัน ฉันจะมีอะไรกับวินแค่คนเดียวเท่านั้น อย่างแกเหรออย่าหวังเลย
สวัสดีครับคุณวิน
สวัสดีครับ
คุณวินครับ ยังไงคุณวินนั่งรอผมสักครู่นะครับพอดีว่าผมมีประชุมออนไลน์ด่วนนะครับ คุณวินครับ ยังไงคุณวินนั่งรอผมสักครู่นะครับ
เชิญตามสบายเลยครับพอดีว่าผมว่างทั้งวัน
ขอบคุณครับ ไอซ์ยังไงผมฝากดูแลคุณวินด้วยนะ
ได้ค่ะ
ตามสบายนะครับ แม่ แม่เงียบได้ไหมครับ ผมประชุมอยู่ แม่ครับ แม่อย่าเพิ่งกวนผมได้ไหมครับ ผมทำงานอยู่ แม่ครับ นี่คุณวินครับ ลูกค้าผม
นี่คุณ ผมว่านะ หาเวลาไปหย่ากับมันเนอะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็หลอกเงินมันมาเยอะแล้วนะ
มีที่รัก ตอนนี้ยังไม่ได้อะเงินเดือนมันยังสูงอยู่เลย รออีกหน่อยเถอะ รอให้ มันเลี้ยงดูลูกเราจนโตก่อน ถ้าถึงตอนนั้นเมื่อไหร่แล้วมันยกมรดกให้ลูกเราอะตอนนั้นแหละเราค่อยเขี่ยมันทิ้ง
คุณนี่ฉลาดมากเลย
แม่ ที่แม่ทำอะไรของแม่ครับเนี่ย ไม่พอใจเลยเหรอครับ
พี่นิคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่แก้วใบเดียวเอง เดี๋ยวยังไงฉันเก็บกวาดให้ก็ได้นะ
ไม่ต้องหรอกไอ้ ให้แม่เก็บเอง แม่ลงไปเก็บเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่นิก เดี๋ยวยังไงฉันมาทำก็ได้ เมื่อกี้คุณวินบอกว่าอยากเห็นหน้ามิลินลูกเราอะค่ะ เดี๋ยวยังไงฉันพาคุณวินขึ้นไปดูข้างบนนะ
ยังไงก็ตามสบายเลยนะครับ แม่ แม่ผมขอโทษ แม่
นี้ ไปห้องนอนเถอะนะ เมียลูกกำลังจะมีอะไรกับชู้แล้ว ไปเถอะ ไอ้ลูกโง่
แม่ ก็ได้ครับแม่ นี่ หน้าแม่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
เปิดโปงความจริงได้สักทีนะ